สวัสดีค่ะ แม่แมวพาปลูกพาทำวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดแตงกวากันค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแผงปลูกค่ะ และดินสำหรับเพาะเมล็ดค่ะ และต่อมาเราจะทำการนำดินลงแผงปลูกกันเลยค่ะ เกลี่ยดินให้ทั่ว ใช้นิ้วอัดดินเบาๆค่ะ ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงค่ะ ซึ่งเป็นแตงกวาลูกผสม ปลูกง่าย โตเร็ว ติดผลดก ส่วนด้านหลังก็จะมีวิธีปลูก วิธีเพาะเมล็ด และขั้นตอนการดูแล ตั้งแต่การเพาะเมล็ดจนถึงขั้นตอนการลงปลูกเลยล่ะค่ะ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่เริ่มปลูก เรามาดูเมล็ดข้างในกันค่ะ ส่วนข้างในก็จะมีวิธีการดูแลใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ไม่รู้ตาแดก
อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์แตงกวาค่ะ นำเมล็ดพันธุ์ลงปลูกค่ะ
อยากได้มะระต้มกับหมูหนูแต่ว่า
เมื่อเพาะเมล็ดเสร็จเราก็จะนำดินโรยกลบเมล็ดอีกรอบค่ะ เราจะโรยดินบางๆค่ะ โรยไปให้ทั่วเมล็ดที่เราเพาะไว้เลยค่ะ และเมื่อเพาะเมล็ดเสร็จเราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่มค่ะ และเมื่อผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันเมล็ดของเราก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะ
เอาไม่ได้ไง เอาไม่ได้หนวลเหวียนเอาไม่ได้
ย่างเข้าวันที่สี่ ต้นอ่อนแตงกวาของเราก็งอกขึ้นมาเล็กแล้วค่ะ อัตราการงอกของแตงกวาของเราถือว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากปลูกแตงกวาแนะนำเลยค่ะ ตราสอนแดง เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพเลยล่ะค่ะ อันนี้ดีจริงๆนะคะ ไม่ได้มาโฆษณาสินค้าค่ะ และเราก็ได้ทำการนำลงถุงปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แตงกวาของเราก็เริ่มโตแล้วค่ะเริ่มจะมีดอกและลูกอ่อนๆมาให้เราชมแล้วค่ะทุกคน อีกไม่นานแตงกวาของเราก็จะได้เก็บเกี่ยวเพื่อนำมาบริโภคในครัวเรือนแล้วค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยนะคะอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่แมวค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ